สวัสดีค่ะก็มาพบกับแพรกับโจนะคะ
สวัสดีครับ
ช่องทุกข์ไม่ทนค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็จะมาเล่านะคะ ต่อนะคะ จากตอนที่แล้วนะคะ ที่เรา พูดกันถึงว่าตอนนั้นน่ะคือโจ้สึกออกมาแล้วเนาะ แล้วเราก็แบบมีโอกาสได้คุยกันหลังจากที่โจ้สึกออกมาว่าในระหว่างที่โจ้บวชนั้นน่ะแพรเจอใครหรือเป็นยังไงมาบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็มาแชร์ให้โจ้ฟังนะคะแล้วก็หลังจากนั้นน่ะพอโจ้สึกออกมาเนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบ โจ้ก็ยังไม่ได้แบบไปทำงานสมัครงานเนาะแต่เหมือนแบบดูงานไว้
อืม ก็ ตอนนั้นมันก็ดูดูแหละครับก็ตอนนั้นพอดีว่าในระหว่างที่จะสึกมาตอนที่เดินทางกลับอ่ะก็ มีดูดู งานที่ว่าจะไปทำงานที่ต่างประเทศเอาไว้ ครับ
อืม
ก็ดูแล้วก็มีการพูดคุยไว้ครับก็เลย ระหว่างนั้นก็ยังตัดสินใจอยู่เพราะมันต้องค่อนข้างที่ต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันถ้าจะกลับไปต่างประเทศอีกรอบหนึ่ง อืม
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนแบบโจ้เพิ่งกลับมาเราก็แบบดีใจแล้วคิดว่าถ้าจะไปต่างประเทศก็คือตอนนั้นน่ะแพรรู้สึกว่าก็ไม่อยากห่างกันอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตอนนั้นคือช่วงก่อนที่ โจ้จะไป ตอนช่วงก่อนที่โจ้อะค่ะบวชอยู่อะค่ะ คือช่วงที่โจ้บวชอยู่อะคือแพรกับโจ้อะไม่ได้ติดต่อกันเลย เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีอยู่ช่วงตอนที่บวชเนี่ยก็จะมี คนรู้จักอะค่ะเขาชวนไป ทำธุรกิจเหมือนแบบเปิดร้านขายของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตลาดเนี้ยก็จะเป็นตลาดที่ใกล้กับตลาดที่มีชื่อเสียงตลาดนึงซึ่งมีคนแบบเดินเยอะอยู่แล้วแต่ตลาดตรงเนี้ยก็จะเป็นตลาดใหม่ที่แบบเปิดแยกมาอีกตลาดหนึ่งนะคะ แล้วบังเอิญว่าคนรู้จักเนี่ยเขาก็จะทำการตลาดตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขา มีหน้าที่คุยประสานงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไว้ใจเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะทำดีไหมก็เลยไปดูสถานที่เพราะช่วงนั้นน่ะก็เหมือนกับแพรไม่มีที่ปรึกษาเลยมันเหมือนว่าคือคิดคนเดียวเลยเพราะว่า ตอนนั้นน่ะค่ะก็คือไม่ได้คุยกับคุณแม่เนาะแล้วก็น้องสาวก็เขาก็ทำงานของเขาทำงานประจำอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเราก็เลยไปดูสถานที่ ว่าเราจะเปิดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วซึ่งในจังหวะนั้นน่ะ พอเราไปดูสถานที่อะค่ะเราก็รู้สึกว่าเราชอบเนาะมันจะเป็นเหมือนแบบตลาดโล่งๆนะคะแล้วก็เขาก็จะเหมือนเริ่มทำล็อกอะค่ะเป็นจะมี2แบบก็คือเช่าแบบ กลางแจ้งอะไรเงี้ยกับเช่าแบบล็อกเป็นห้องอะไรเงี้ยเป็นห้องๆอะค่ะมันก็จะราคาแบบสูงกว่านะคะตอนนั้นก็ตกเดือนละค่าเช่าประมาณเดือนละ 8,000 อะไรเงี้ยแต่เขาก็จะมีลดค่าเช่าให้ในช่วงของแบบ3เดือนแรกนะคะก็จะเหลือ 4,000 นะคะตามที่แบบว่าเราไปดูข้อมูลดูสถานที่เนี่ยคือเราก็ชอบแต่จริงๆอะตอนนั้นน่ะคือเรายังไม่มีเงิน แล้วช่วงจังหวะก่อนหน้านั้นนะคะคือแพรจะบอกว่า ตอนนั้นน่ะคือคุยกับคุณพ่อได้เนาะเพราะว่าติดต่อคุณแม่ไม่ได้ก็เลยคุยกับคุณพ่อว่า ตอนนั้นน่ะเราไม่มีรายได้ไม่มีอะไรแล้วอะตอนนั้นเราแบบ คือเริ่มไม่มีเงินเริ่มไม่มีอะไรแล้วไม่มีรายได้สักทางเข้ามาก็เลยคุยกันว่า คุณพ่อจะขายที่ นะคะอยู่แปลงหนึ่งปรากฏว่าก็เราก็ไปติดป้ายขายช่วงก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วก็ไปไหว้ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ขอว่าคือตอนนี้ชีวิตเราอ่ะมันไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะคะแล้วก็คือเราไม่มีเงินที่จะไปต่อแล้วอ่ะแล้วถ้าเราอยากทำธุรกิจเนี้ยมันก็ต้องมีเงินมาลงทุนเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่า สิ่งที่ขอพรปู่ก็คือขอให้ได้ขายตรงเนี้ยเพื่อที่จะแบบมีเงินน่ะไปทำร้าน คือเคยขอพรปู่ไว้ค่ะแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะมาดูที่ ตลาดตรงนี้ แล้วปรากฏว่าพอเราดูเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ก็ได้ยินข่าวนะคะจากคนที่ เป็นเซลล์อะคือเขาเคยติดต่อเราแล้วเขาก็หายเงียบไปนะคะจนตอนที่ไปขอพรปู่อะค่ะแล้วปู่ก็ คือแพรเชื่อเลยว่าสิ่งที่ขอพรกับปู่ไว้อะปู่ให้เพราะว่าจังหวะนั้นน่ะพอดูสถานที่เสร็จแล้วแพรกลับไปที่วัดเนี้ยอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปไหว้ปู่เวสแล้วก็บอกว่าแพรไปดูสถานที่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะ เปิดตลาดที่นี่อยากจะเช่าร้านที่นี่เพื่อที่จะขายของอะไรเงี้ยขอปู่แบบ ดลใจให้คนซื้ออะคือซื้อเราแบบไวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นน่ะ พอขอพรปู่เสร็จในช่วงเวลาที่อยู่ที่วัดเนี่ยค่ะอยู่ดีเซลล์คนนั้นน่ะตอนที่อยู่ที่วัด ที่ไปไหว้ปู่เวสอยู่ค่ะเซลล์คนนี้ก็โทรศัพท์มาค่ะว่าคือผู้ซื้ออะค่ะกำลังจะตัดสินใจซื้อแต่แค่ว่าให้ลดราคาลงมาอีกหน่อย อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ตามเป้าที่คุณพ่อตั้งราคาไว้แต่ว่าลดราคาลงมาเพื่อที่ว่าจะขายผู้ซื้อคนนี้ได้นะคะก็เหมือนมีการต่อรองกันเล็กน้อยนะคะ ก็ปรากฏว่า ได้รับโทรศัพท์ตอนนั้นแล้วก็ตกลงโทรถามคุณพ่อว่าอะถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องแบบคือขายแล้วก็เพื่อที่จะไปทำร้านก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เราก็ตกลงที่จะลดให้ผู้ซื้ออะค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะที่ขอพรปู่เวสหลังจากนั้นน่ะไม่เกิน1อาทิตย์ค่ะ ก็คือ เขาให้คำตอบ ว่า เขาตกลงซื้อ พอเขาให้คำตอบว่าตกลงซื้อแล้วเนี่ยเราก็เลยแบบนึกแล้วว่าคือสิ่งที่เราขอพรปู่ไว้อะคือปู่พยายามที่จะคือช่วยเราอะค่ะเพราะว่าการที่เราขอนั้นก็คือสำเร็จทำให้ คุณพ่อเนี่ยได้แบ่งเงินจากการขายตรงนั้นมาทำให้เราลงทุนเพื่อที่จะเปิดร้านได้ เพราะฉะนั้นอะทีเนี้ยแพรดูสถานที่แล้ว มีเงินที่จะ เช่าร้านก็เลยแบบตกลงกับคนรู้จักว่าเดี๋ยวจะเอาร้านเนี้ย อ่ะก็ มัดจำกับเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงที่ตัดสินใจอะมันเป็นช่วงเวลาแค่แบบแวบเดียวเท่านั้นเองอะช่วงเวลาแค่สั้นๆเลยนะคะที่ตัดสินใจเอา ด้วยความที่เราคิดว่าเอ้ยเราแบบไม่ได้มีงานแบบเป็นหลักแหล่งอะคือไม่ว่าจะเป็นแบบ คือทั้งสองครอบครัวเขาก็จะมองแพรแบบบางทีคือคนรอบข้างเขาก็จะไม่เข้าใจว่าการที่เราโดนสิ่งเนี้ยมันคือทำให้เราทำอะไรไม่ได้อะคือเขาอาจจะตีความว่าเอ้ยทำไมเราแบบไม่ทำงานหรือไม่พยายามทำตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งความเป็นจริงแล้วอะในสิ่งที่เราพยายามแล้วอะคืองานมันก็หายลูกค้าก็หายอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เคยดูแลสุขภาพ ให้คนอะไรเงี้ยค่ะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วลูกค้า ก็หายอะค่ะแล้วก็ไม่ได้ทำต่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เราอะตัดสินใจเร็วในการที่จะลงทุนเพื่อที่จะเช่าร้านด้วยความชอบและด้วยความกดดันจากคนรอบข้างว่าเอ้ยแบบเรายังไม่มีงานการที่มันเป็นแบบหลักแหล่งทำมันก็เลยทำให้แพรอยากมีร้านเป็นของตัวเอง แล้วก็จะได้แบบไม่ได้กดดันจากคนรอบข้างที่เขาคาดหวังกับเราว่าโดยเฉพาะคุณพ่อก็เห็นว่า เราก็คือทำรายได้ไม่ได้อย่างน้อยก็อยากให้มีร้านที่มั่นคงมีงานที่มั่นคงมีธุรกิจของตัวเองแพรก็เลยรีบตัดสินใจค่ะว่าจะเช่าตรงนี้แล้วก็มีการไปเซ็นสัญญากันนะคะนัดวันเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยปุ๊บทีเนี้ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการ ตกแต่งร้านละซึ่งตอนนั้นน่ะคือโจ้อะสึกออกมาแล้วนะคะแล้วโจ้ก็ได้เข้ามาช่วยแพรแบบดูแลในเรื่องของ การตกแต่งร้าน
อืม
เออคือตอนนั้นโจ้ก็คือเที่ยวไปเที่ยวมาก็คือเหมือนว่า คือโจ้อยู่ที่บ้านด้วยใช่ไหมคะแพรก็จะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แล้วเวลาเราก็จะมาดูงานที่ตลาดด้วยกันหมายถึงว่าแพรก็หาข้อมูลในการแต่งร้านนะคะหลังจากที่จ่ายมัดจำไปแล้วเนี่ยคือเราก็มีเวลาแค่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะในการเซตร้านอะเซตร้านเพื่อที่แบบจะเตรียมเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยช่วงเดือนนิดๆเองอะเราก็แพรก็หาข้อมูลในการ ว่าจะหาข้อมูลให้วิศวกรมาทำร้านแต่งร้านยังไงอะไรเงี้ยเพราะเราเช่าเป็นล็อกอะไรเงี้ยเราก็คือแบบทำอย่างดีเลยเพราะว่าแถวนั้นน่ะ คือคนรู้จักเขาก็บอกว่าเนี่ยมี นักเรียนเดินเยอะนะมีคอนโดมี นักมีเขาเรียกว่า มีคนอยู่เยอะผู้อยู่อาศัยเยอะไม่ว่าจะเป็นคอนโดเป็นบ้านคือล้อมรอบด้วยนักเรียนแล้วก็คนเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ที่เราอ่ะจะขายได้ไปได้อยู่แล้วนะคะเราก็เลยเกิดความมั่นใจว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราก็แต่งร้านสวยๆไปเลยดีกว่าเพื่อที่จะดึงดูดให้นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่งร้านน่ารักน่ารักให้ดูแบบ นักเรียนเข้ามาถ่ายรูปได้หรือตกแต่งไฟเวลากลางคืนให้ไฟมันสวยหน่อยเพื่อที่จะเป็นดึงดูดสายตาคนให้เข้ามาซื้ออ่ะเราก็เลยแบบ ช่วยกันตกแต่งร้านนะคะแล้วช่วงนั้นเนี่ยโจ้ก็เลยเข้ามาช่วยแพรในการดูในเรื่องนี้นะคะ อ่า
อืมใช่ครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วยออกไงดีออกไอเดียร้านละกันว่าเออควรจะเป็น โทนประมาณนี้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าก็จริงๆก็คือ แพรเขาก็มีการจ้างวิศวกร ออกแบบครับแต่ว่าก็จะมีผมก็คอยช่วยแบบช่วยกำกับช่วย เสริมความคิดลงไปว่าเออควรจะแบบนี้ไหมควรจะแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ทีนี้ก็จะเป็นส่วนของการไปช่วยกันเลือกสินค้าแหละ ว่าจะเอาสินค้าชิ้นไหนดีจะเอามาขายก็ไปช่วยกัน ซื้อสินค้าเตรียมสินค้าเข้าร้านแล้วก็ช่วยกันเตรียมจัดร้านครับเพราะว่าเราก็อยากที่จะประหยัดเงิน ให้มากที่สุดเพราะนั้นอ่ะ ของบางสิ่งบางอย่างเราก็จะเป็นเราจะวิ่งไปซื้อเองเพื่อมาแต่งร้าน
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนั้นก็จำได้แล้วว่าเราก็วิ่งซื้อของกันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเตรียมเปิดซื้อของมากองไว้นะคะแพรก็แบบย้ายอพาร์ตเมนต์อะค่ะก็คือย้ายอพาร์ตเมนต์อะมาอยู่แบบใกล้ๆที่ร้านเลยอะไรเงี้ยที่แบบว่าสามารถที่จะเดินลงมาแบบขายของได้อะไรเงี้ยก็เลยย้ายที่พักมาใกล้ๆเพื่อ จะให้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยช่วงระหว่างที่พอเราเลือกของเตรียมของเสร็จแล้วก็ซื้อของเก็บ ที่อพาร์ตเมนต์แพรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเก็บที่ร้านในช่วงนั้นนะคะ พอดีว่าเราเดิน เดินที่ตลาดแล้วเราเห็นว่าบางร้านน่ะก่อนที่จะเปิดตลาดเขาก็จะมี การจ้างแบบ พราหมณ์
พวกสินแส
ซินแส
อะไร
ค่ะเพื่อที่จะ มาดูฮวงจุ้ยในการจัดร้านว่าร้านเนี้ยบางคนก็คือว่าคือจ้างซินแสนะคะมาดูเลยว่า จะเอาร้านมุมไหนเพราะว่าตอนนั้นอะล็อกมันยังไม่เต็มเราสามารถที่จะเลือกล็อกได้เพราะว่าล็อกอะมันมีสองฝั่งว่าจะเอาฝั่งหันหน้าทิศไหนยังไงก็บางคนก็จ้างมาดูเราก็เห็นว่าเออเฮ้ยแต่เราอะไม่ได้มีตอนนั้นไม่ได้มีแบบซินแสไม่ได้มีมาดูแต่จริงๆแล้วอะคือแพรก็เลยเลือกล็อกไปแล้วเพียงแต่ว่าพอเราเห็นว่าอ๋อเขามีซินแสที่แบบว่ามีพราหมณ์ที่สามารถทำพิธีในวันเปิดร้านได้นะเพื่อที่จะบุกเบิกฤกษ์ให้ร้านขายดีให้ขายของดีอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือน ตอนนั้นนะคะก็คือหาข้อมูลเนาะพอเราเห็นคนที่แบบเขามาทำพิธีอะแพรช่วงระหว่างที่โจ้บวชตอนนั้นนะคะคือแพรเคยหาข้อมูลว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราแบบ จะช่วยแม่อะไรอย่างเงี้ยเราจะ มีพราหมณ์หรือใครที่จะหาคนไปช่วยแม่แต่จังหวะนั้นน่ะที่แพรหาข้อมูลนะคะแพรก็ได้เห็นชื่ออาจารย์อยู่คนหนึ่งนะคะ ชื่ออาจารย์บอยแล้วกันอาจารย์บอยเนี่ยคือแพรเห็นว่าอาจารย์บอยเนี่ยเป็นพราหมณ์ที่ แล้วอย่างหนึ่งก็คือว่าสามารถที่จะ ไล่ของคุณไสยมนต์ดำคือช่วยคนแบบนี้ด้วยซึ่งตอนนั้นอะแพรดูอาจารย์บอยไว้แต่ยังไม่ได้ติดต่อเพราะตอนนั้นอะโจ้บวชอยู่ทีนี้แพรก็เลื่อนมาดูเรื่อยๆแพรเห็นว่าอาจารย์บอยเนี่ย รับทำทุกอย่างคือไม่ว่าจะดูดวง เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์โทร คุณไสยมนต์ดำแล้วก็สามารถที่จะเบิกฤกษ์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางใครเปิดร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออาจารย์อะสามารถทำได้หมดเลย คือตอนนั้นเราหาข้อมูลไว้เพื่อที่จะให้อาจารย์บอยอะมาช่วยแม่เรานะคะแต่ก็พอเราไปเห็นซินแสที่เขามาแบบเบิกฤกษ์ที่ตลาดมาดูฮวงจุ้ยมาอะไรเงี้ยก็เลยนึกถึงอาจารย์บอยขึ้นมา ว่าเฮ้ยเราเคยจดเบอร์อาจารย์บอยไว้นะเคยเมมเบอร์อาจารย์บอยไว้ถ้าอย่างนั้นน่ะลองติดต่ออาจารย์บอยดีกว่า ให้อาจารย์บอยเนี่ยมาทำพิธีให้ในวันที่เราจะเปิดร้านแล้วก็ ควรจะแบบเบิกฤกษ์ตอนไหนอะไรยังไงก็เลยหลังจากนั้นแพรก็เลยโทรติดต่ออาจารย์บอย นะคะว่าอาจารย์แบบพอดีว่ามี จะเปิดร้านตรงนี้ตรงนี้อะค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้อาจารย์มาแบบ มาทำพิธีให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจารย์ก็รับปากนะคะรับปากว่าโอเคเดี๋ยววันที่เปิดร้านเดี๋ยวอาจารย์จะมานะแล้วก็จะมาบอกให้มาทำพิธีให้อะค่ะว่าต้องไหว้อะไรยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะมาแนะนำให้ ทีเนี้ยพอถึงวันที่เปิดร้านนะคะ ก็อาจารย์ก็มาถึงนะคะอาจารย์ก็
อืม
เพื่อที่จะไหว้
ก็อาจารย์แกก็มาตั้งโต๊ะพิธีครับก็พิธีไหว้ก็ มีเอารูปปั้นพระแม่ธรณีเนาะแล้วก็มีพวก ของไหว้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกผลไม้แล้วก็ข้าวหวานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอามาวางจัดโต๊ะ แล้วก็ เอาลำโพงตั้งแล้วก็เริ่มสวดทำพิธีให้
ค่ะ พออาจารย์เริ่มสวดทำพิธี ให้นะคะก็จังหวะนั้นพอเราสวดเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็จะ ให้เราเหมือนเอา กล่องที่เหมือนเป็นถุงเงินถุงทองอะไรเงี้ยคือให้เอาไปไว้แบบ
ตำแหน่งไหน
ตรงตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเป็นการแบบเรียกลูกค้าหรือว่าเรียกเงิน เข้าร้านอะไรเงี้ย โดยที่แบบให้ทำมาค้าขึ้นรวยๆนะคะก็จะบอกตำแหน่งจุดเก็บ ถุงทองถุงเงินตรงนี้ให้นะคะ แต่ว่าช่วงที่พอทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยค่ะมันมีสิ่งที่มันแบบ ทำให้แบบ หวั่นใจอยู่อย่างหนึ่งอะก็คือว่าพอเก็บอาจารย์เก็บของอะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะแพรเห็นอาจารย์อะมองออกไปนะคะข้างนอกร้านนะคะซึ่งมันจะเป็นที่กลางแจ้งที่มันเป็นฝั่งของร้านค้าอื่นๆอะแต่ว่าตรงกลางแจ้งนั้นนะคะอาจารย์มองออกไปแล้วก็หยุดนิ่ง นะคะ มันก็แบบเราก็หวั่นใจว่าเออเฮ้ยมันต้องมีอะไรแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพออาจารย์มองออกไปปุ๊บอะค่ะแล้วก็จ้องดูสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วอาจารย์ก็หันกลับมาบอกว่าคือ วิญญาณนะคะ ก็คือผีอะค่ะจากทางตำหนัก ปู่เบอร์2เนี่ยค่ะ ตามมา คือตามมาดูว่า แพรทำอะไรอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะแพรไม่ได้กลับไปเจอแม่ซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วง โควิดด้วยเราก็เลยแบบไม่ได้กลับแล้วมันเป็นช่วงที่พอดีว่า เราจะมาเปิดร้านด้วยพอดี เราก็เลยแบบไม่ได้กลับบ้านเราคิดว่าเราต้องการจะหาเงินก่อนให้ได้แบบให้เราแบบแข็งแรงมีเงินก่อนนะเพื่อที่จะกลับไปช่วยแม่ทีหลังเพราะฉะนั้นน่ะแพรก็เลยตั้งใจที่จะต้องขายของให้มีรายได้ก่อนนะคะแพรแล้วทีเนี้ยอาจารย์ก็เลยบอกว่าเขาตามมาเพื่อที่จะดูเราว่าเราทำอะไรแต่ไม่ต้องกลัวนะ คือเขายืนเหมือนแบบอาจารย์บอกว่าคืออาจารย์เขามีตาเนื้อไง อาจารย์จะสามารถแบบมองเห็นได้ว่าแบบวิญญาณอยู่ตรงไหนอะไรยังไงซึ่งพออาจารย์หันไปเห็นปุ๊บอาจารย์ก็หันมาแล้วก็ เหมือนสวดคาถาค่ะสวดคาถาแล้วก็ คือเหมือนสวดคาถาแล้วก็เอามือทำอย่างเงี้ยแพรเพื่อที่จะ ปิดหมายความว่า ไม่ให้วิญญาณนั้นอะเห็นว่าแพรอยู่ตรงนี้ คืออาจารย์ก็จะแบบรีบสวดให้อะค่ะว่าเป็นการปิดร้านเราปิดตัวเรานะคะไม่ให้ทางนั้นเนี่ยสามารถที่จะรู้ได้ว่าเฮ้ยเราทำอะไรอยู่เหมือนกับเขาส่งเอาง่ายๆก็คือเขาส่ง spy มาดูนั่นแหละคือส่งลูกสมุนเขาเพราะว่าจริงๆแล้วตำหนักปู่เบอร์2ก็คือแบบ เขาก็เลี้ยงผีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะส่งวิญญาณไปสืบดูใครอ่ะเขาก็ส่งไปได้เพราะฉะนั้นเขาส่งมาดูเราเพื่อที่อยากรู้ว่าเราทำอะไรเพราะว่าเราหายออกไปเลย ทีนี้เนี่ยพออาจารย์สวดปิดให้ปุ๊บเนี่ยก็คือ เราก็ ตกใจค่ะว่าเฮ้ยคือส่งมาตามแล้วอย่างนี้เราจะขายของเราจะแบบมีปัญหาอีกไหมเพราะว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจอ่ะมันพังหมดเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลลูกค้าเรื่องอาหารไม่ว่าจะพยายามทำอะไรอะค่ะคือมันไม่สามารถที่จะทำได้สำเร็จเลยนะคะซึ่งเราก็กลัวว่าเนี่ยเราเปิดร้านอะแล้ว เฮ้ยเขาจะตามมารังควานเราอีกหรือเปล่าหรือเขาจะมาทำอะไรทำให้ธุรกิจเราพังอีกไหมมันก็มีความแบบหวั่นใจอะค่ะแล้วก็เลยคุยกับ อาจารย์บอยว่าหนูจะทำยังไงดีในเมื่อเขาตามมาแบบนี้เฮ้ยเขาจะไปรายงานปู่เบอร์2ให้ทราบไหมว่าเราอะมาขายของอยู่ตรงนี้อาจารย์ก็บอกว่าคือตอนเนี้ยคือเขาเห็นแต่เขาอะ คือเขายังไม่ได้มีแบบพลังมากพอซึ่งตรงนี้อาจารย์เขาสะกดไว้สวดไว้ให้เท่านี้เขาก็จะแบบ ไม่สามารถที่จะแบบไปบอกข้อมูลอะไรอะไรอะไรอย่างนี้ได้อะเราก็เลยแบบสบายใจว่าโอเคอาจารย์แบบสวดปิดให้เราแล้วนะทำให้เราแล้วอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นน่ะ พออาจารย์สวดให้นะคะอาจารย์ก็เลยถามอะค่ะก็ถามข้อมูลว่าเอ้ยแบบเหมือนกับ เราเจอขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเรื่องตำหนักทรงก็เลยคุยกันเกริ่นกับอาจารย์ว่า พอทำพิธีตรงนี้เสร็จแล้วอะเดี๋ยวไม่วันไหนวันหนึ่งที่แบบที่แพรพร้อมอะอาจจะแบบ บอกอาจารย์ให้อาจารย์อะช่วยไปทำพิธีแก้ของที่บ้านให้ได้ไหม เพราะจริงๆอะคือหาข้อมูลอะตอนที่โจ้บวชเนี่ยคือหาข้อมูลคิดอยู่แล้วว่าวันไหนที่แบบเรา มีเงินอะนะเราก็จะแบบให้อาจารย์อะไปทำพิธีให้ที่บ้าน พอทำพิธีที่ร้านเสร็จเราก็ได้คุยปรึกษากับอาจารย์ว่าถ้ามีโอกาสหลังจากที่เปิดร้านไปแล้วเนี่ยอยากจะให้อาจารย์อะช่วยไปทำพิธีที่บ้านให้ อาจารย์ก็ รับปากว่าได้อะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นน่ะคือการทำพิธีอะมันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่างอะค่ะซึ่ง ก็เหมือนเป็นค่าครูอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเราขายของตรงเนี้ยเดี๋ยวแบบ พร้อมแล้วจะติดต่ออาจารย์ไปช่วงเดือนแรก นะคะเดือนแรกเนี่ย ก็ยังขายของได้เนาะยังขายของแบบโอเคก็ยังมีลูกเหมือนเปิดใหม่อะค่ะมันเหมือนเป็นตลาดใหม่ที่เขาแบบเพิ่งทำโฆษณาก็จะมีคนเข้ามาซื้อของแบบเยอะและอีกอย่างหนึ่งคือร้านแพรจะเป็นร้านที่แบบตกแต่งไฟอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเด่นสว่างมากในตอนกลางคืนนะคะ ช่วงแรกๆก็จะมีแม่ค้าเยอะก็คือตลาดก็คือแบบคึกคักนะคะเราก็คิดว่าสิ่งที่เราอาจารย์บอยแนะนำมาเนี่ยทำให้เราเริ่มค้าขายได้ ทำให้เราแบบ เริ่มมีลูกค้านะอะไรเงี้ยคือขายแบบเอาง่ายๆว่า คือเดือนแรกอ่ะมันก็ยังมีเงินประมาณ 7-8 พันอ่ะนะพูดถึงกำไรเพราะว่า3เดือนแรกเนี่ยค่ะพ่อค้าแม่ค้าช่วยกันคุยกับ เจ้าของอะไรเงี้ยเจ้าของสถานที่อะค่ะว่าลดราคาให้พ่อค้าแม่ค้าช่วงเปิดตลาดใหม่จาก 8,000 ก็เหลือคนละเดือนละ 4,000 เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ยังพอที่จะแบบเฮ้ยมีกำไรสัก 7,000 8,000 ก็ดีใจแล้วเพราะรู้สึกว่า แพรเนี่ยไม่ได้จับเงินรายได้ที่แบบ หลังจากที่ออกจากงานเลยอ่ะคือแล้วมันเหมือนเป็นพอเรามาขายของเนี่ยเราได้กำไร 7-8 พันคือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยแค่เราได้ลืมตาอ้าปาก แค่เราได้แบบเฮ้ยได้จับเงินที่แบบเฮ้ยเป็นของตัวเองที่เราขายของได้ตอนนั้นนาทีนั้นคือมันรู้สึกว่า มันดีใจมากคือมันดีใจบอกไม่ถูกว่าเฮ้ยคนที่หาเงินไม่ได้มาตั้งหลายปีแต่ตอนเนี้ยเฮ้ยเราไปทำพิธีนี้นะตามที่อาจารย์บอยแนะนำแล้วแบบเฮ้ยชีวิตแพรดีขึ้นอ่ะคือกลับมาทำงานได้แล้วอย่างมีร้านเป็นของตัวเองตอนนั้นอ่ะคือมันก็คือแค่ 7-8 พันน่ะดีใจแล้วอะบอกตรงๆว่ามีเงินกินข้าว มีเงินเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เรารักเพราะว่าคือแพรก็คือไม่ชอบทำงานประจำอยู่แล้วแล้วก็ทำงานไม่ได้มาตั้งหลายปีแล้วการที่เรามีร้านแล้วก็ขายของได้พูดคุยกับลูกค้าเราก็รู้สึกสนุกอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนหรืออะไรเงี้ยที่มาซื้อของอะค่ะ ช่วงเดือนแรกนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะช่วงแพรแบบ ขายของอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า เราก็จะมีลูกค้าแบบ น้องคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมาเป็นแฟนคลับที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพราะว่าคือคุณลุงของเขาก็มาลูกสาวของคุณลุงเขาก็มาขายของที่ตลาดนี้ด้วยนะคะแล้วก็เขาก็พาน้องมาซื้อของนะคะ แล้วก็แบบ น้องเขาก็แบบน่ารักมากแบบยังเด็กๆอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีลูกค้าแบบหลายๆเพศหลายๆวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอช่วงเดือนแรกอะที่แพรขายของได้อะค่ะ ก็ผ่านไปด้วยดีทีเนี้ยช่วงประมาณ เดือนที่2อะค่ะก็มีการแบบ ช่วงประมาณเดือนที่2ก็คือคุยกับโจ้ว่า เหมือน เราอยากกลับไปให้อาจารย์อะไปทำพิธีที่บ้าน
ก็ใช่ครับ ก็พอเหมือนเริ่มอยู่ตัวแหละทีนี้ก็เลยอ่ะนัดแนะกับอาจารย์แล้วว่าถามว่าเอออาจารย์มี ถ้าในช่วงเดือนเนี้ยอาจารย์มีฤกษ์วันไหนบ้างก็เลยให้อาจารย์ช่วยดู ฤกษ์แล้วก็แน่นอนว่า จะเข้าไปทำที่บ้านอ่ะอยู่ๆจะเราสองคนจะพาอาจารย์คนหนึ่งไปที่บ้านไปทำพิธีโดยทันทีอ่ะ โดยที่แม่ยังอยู่ในบ้านอ่ะมันค่อนข้างจะยากเพราะในตอนนั้นอ่ะเราก็รู้กันอยู่ว่า เราสองคนก็รู้กันอยู่ว่าตอนนั้นคือแม่ยังคงที่จะแบบ เข้าเข้าออกยังไปมาหาสู่กับ ที่ตำหนักอยู่ก็เลย เริ่ม อ่ะนัดในเมื่อได้ วันเวลาเลิกจากอาจารย์ละ จากคุณบอยอะครับอาจารย์บอยอะเขาก็ทีนี้เราก็เริ่มมานั่งคิดกันแล้วว่าเราจะทำกันยังไง อืม
ทีเนี้ยค่ะก็ พอ เราได้คุยวันกับอาจารย์บอยนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเท่าไหร่ค่ะก็มีการแพรก็เลยโทรหาน้องสาวอะค่ะว่า ให้โทรหาแม่นะคะเพื่อที่จะคือคุณแม่เนี่ยก็จะค่อนตอนนั้นน่ะ ในความรู้สึกคุณแม่คือแบบเอ้ยเราคือน้องสาวชวนอะมันมีโอกาสที่แบบคุณแม่จะออกมาแล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่พาอาจารย์บอยไปอะมันจะต้องเป็นเราสองคนเพราะฉะนั้นน่ะ เราก็คือต้องร่วมมือกันอะไรเงี้ยน้องสาวก็เลยชวนแม่ออกไปกินข้าวข้างนอกก็เหมือนกับรับแม่ออกไปอะค่ะแล้วในจังหวะนั้นนะคะก็คือ วันนั้นน่ะคือก็ต้องยอมสละแบบปิดร้านขายของไปเลยนะคะเพื่อที่จะ มาทำพิธีตรงนี้นะคะก็คืออาจารย์เนี่ยก็จะไปตอนช่วงเช้าๆอะค่ะพอก็น้องก็จะส่งสัญญาณมาว่าเออเนี่ยรับแม่ออกมาจากบ้านแล้วนะ ก็คือ พาแม่ออกไปข้างนอกเราจะคุยกันว่าเราจะใช้เวลาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ก็บอกน้องไปว่าสัก 3-4 ชั่วโมงนะอย่าเพิ่งกลับมาที่บ้านให้รั้งแม่เอาไว้คือแบบจะพาไปกินข้าวไปวัดไปวาไปอะไรคือให้พาออกไปก่อน 3-4 ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยขอให้เราทำพิธีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะบอกไปว่าเสร็จกี่โมงอะไรประมาณนั้น พอเสร็จปุ๊บพออาจารย์ไปถึงที่บ้านนะคะอาจารย์ก็ จอดรถพอจอดรถเสร็จนะคะช่วงจังหวะที่ไปในบ้านอาจารย์รู้สึกว่าคือมันแรงมากคือบ้านหลังนี้มันแบบ คืออาจารย์บอกว่าคือสัมผัสได้สองที่พออาจารย์เดินเข้าไปนะคะอาจารย์ก็ไปเจอจุดในห้องนอนแม่ค่ะ ห้องนอนแม่แล้วอาจารย์บอกแล้วก็สำรวจห้องของแพรที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ห้องน้องสาวอยู่ริมนะคะแล้วก็อีกฝั่งนึงก็จะเป็นห้องที่แบบแม่เขาทำเป็นห้องเต้นลีลาศไว้นะคะซึ่งอาจารย์เนี่ยเดินเข้าไปนะคะแล้วสัมผัสทุกๆห้องนะคะ แล้วอาจารย์ก็บอกว่าจุดที่เขาฝังของไว้อะค่ะ ก็คือ เป็นห้องพระนะคะที่หนักๆเลยนะคะก็คือห้องพระแล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะคือห้องพระเนี่ยเขาจัดไว้ทิศตะวันตกด้วยตอนสร้างบ้าน แต่ยังบอกว่าตอนนั้นน่ะก็คือคุณแม่แบบโดนกดอะค่ะแล้วก็ทำให้คือปู่เบอร์สองบอกจะทำอะไรก็ทำกลายเป็นว่าห้องพระก็คือสร้างไว้ในทิศตะวันตกซึ่งอาจารย์บอยก็บอกว่ามันก็ไม่ถูกอยู่แล้วอะค่ะคือเข้าไปมันก็อึดอัดอยู่แล้วเนาะแล้วเขาก็ฝังของไว้เนี่ยตรงนี้แล้วก็ฝังของไว้ก็คือเขาฝังผีอะค่ะ เป็นวิญญาณนะคะที่ปู่เบอร์สองเนี่ยฝังไว้เพื่อที่จะกดดวง ของแม่ แล้วก็ทุกคนในบ้านคือจะมีที่ห้องพระแล้วก็ใต้เตียงแม่นะคะใต้เตียงแม่อาจารย์เนี่ยคือตอนแรกตกใจมากว่า ตอนที่อาจารย์เข้าไปในห้องอะค่ะ แล้วอาจารย์อะเอา เหมือนเป็น เป็นไม้หรือเป็นอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็คือสวดคาถาแล้วก็เหมือนตีผีที่ใต้เตียงเหมือนอาจารย์บอกว่าคือเวลาเราอ่ะมันมีน้อยแล้วเราต้องทำให้แบบรวดเร็วอ่ะแล้วก็คือเราไม่สามารถที่จะตอนนั้นไม่สามารถที่จะเอาวิญญาณผีใต้เตียงแม่เนี่ยออกไป